สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งกับ
Lion Camper ค่ะ
ลืมอะไรรู้ป่ะ Lion Camper Thailand
Lion Camper ค่ะ
ลืมอะไรรู้ป่ะ Lion Camper Thailand วันนี้ละครับเราพาทุกคนมารีวิวเต็นท์หลังคาตัวใหม่นะครับของแบรนด์เรานะครับที่ไหน
ลำตะเพินค่ะ
ไม่ใช่ ที่จูบติ๋มที่ริมบึงนะครับสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะมองไว้แบบ
วิวสวย
360มุมกว้างเลยนะครับด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขาก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเต็นท์หลังคาตัวใหม่ของแบรนด์เราที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมเปิดท้ายแล้วก็กระดกหน้าขึ้น25 เซนนะครับแล้วก็มีตัว ABS เปิดข้างนะครับขนาด 1.6 นะครับมีเข้ามาชุดนี้เข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าคุมโทนนะครับจะออกโทนดำหมดเลยนะครับราคาเราทำราคาพิเศษให้ใหม่นะครับปรับราคาลงมาก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากทราบราคาก็ทักเข้ามาทางช่องทาง LINE แอดของร้านนะ
เต็นท์หลังคาอ่อนของเราก็ยังมีอยู่นะคะก็คือเป็นงานแบรนด์ของเราที่ทำเองผลิตเองหมดทุกอย่างก็คือเป็นเต็นท์หลังคาอ่อนนะ ทุกรุ่นทุกแบบทุกขนาด ตอนนี้ของเราก็จะมีเป็นสีดำส้มแดงนะคะ เต็นท์หลังคาอ่อน ถ้าลูกค้าถ้าพี่ๆอยากเห็นก็คือลองดูกดดูใน YouTube อะค่ะ มันจะมีวิดีโออื่นที่รีวิวเยอะมากของเรานะคะ รีวิวสีต่างๆ แล้วก็รีวิวติดตั้งเต็นท์ต่างๆ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าสนใจยังไงทักเรามาคุยสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าแบบต้องซื้อเลยถึงจะถามนะทักมาสอบถามกันก่อนได้เลย ไม่มีปัญหา ทางเราก็ให้คำปรึกษาได้หมดค่ะ
โอเคสำหรับสต็อกสินค้านะครับตอนนี้นะครับถ้าเป็นพวก งานนำเข้าพวก ABS นะครับแล้วก็พวกสามเหลี่ยมอลูอย่างเงี้ย ตอนนี้สต็อกเรามีนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะครับส่วนหลังคาอ่อนสต็อกไม่มีนะครับตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าฤดูท่องเที่ยวแล้วงานเราทำไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทัน
สต็อกที่มีลูกค้าเอาไปหมดแล้วครับถ้าลูกค้าคนไหนอยากจะได้นะครับก็ต้องสั่งจองนะครับเพื่อ ล็อกคิวสั่งทำนะครับรอของเต็มที่ก็นะคิวตอนนี้ก็ประมาณ3 สัปดาห์นะครับสำหรับเต็นท์สั่งทำนะครับ หลังอ่อนนะส่วนหลังแข็งเนี่ยสต็อกเรามีอยู่แล้วเพราะว่าของเพิ่งเข้า แต่จะหมดวันไหนเราก็ไม่รู้เพราะว่าก็มีลูกค้าทักเข้ามาเรื่อยๆเพื่อนพี่ๆคนไหนสนใจก็รีบๆทักเข้ามาคุยสอบถามนะครับถ้าโอเคชอบถูกใจก็ตกลงจองนะครับจะได้ไม่หลุด
แล้วเต็นท์ของแบรนด์เราก็คือแม้ว่าจะเป็นเต็นท์น่ะที่เราผลิตเองหรือว่าเต็นท์นำเข้านะคะ การรับประกันของเราก็มีซีลตะเข็บตลอดอายุการใช้งานดูกันแลกันแบบยาวๆเลย มีปัญหาซีลตะเข็บร่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ส่วนอุปกรณ์ด้านอื่นป๊าป๊า
อุปกรณ์เสริมเราก็มีครบนะครับเดี๋ยวเราจะเอาภาพให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะเดินให้ดู
ค่ะ
ก็
ของเราถ้ามีปัญหาอะไรคือไม่ต้องกลัวว่าจะแบบหาที่ซ่อมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมาที่เราจบแน่นอนค่ะ
ใช่ครับของเราที่สำคัญบริการค่าติดตั้งฟรีนะครับเราไม่คิดค่าติดตั้งนะครับไม่ว่าลูกค้าจะมาติดตั้งกับเราครั้งแรกหรือว่าติดตั้งไปแล้วแล้วจะมายกลงเพื่อซีลตะเข็บหรือว่าซ่อมเต็นท์เราไม่คิดค่าถอดค่าใส่นะครับเราบริการให้ฟรีนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภาพกันครับว่าเรามีอะไรให้บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าที่ร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ออนิ่งนะครับเรามีตั้งแต่ขนาด2เมตรคูณ2เมตร50แล้วก็2เมตร50คูณ3เมตรนะครับ มีสีเบจนะครับแล้วก็สีดำมันจะมีอยู่2แบบจะมีชุดคุมโทนดำหมดเลยนะครับขาแขนผ้าดำหมดเลยแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับดำแล้วก็แขนอลูขาอลูนี้นะครับ
ส่วนตัวนี้ จะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับออนิ่งก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็คือมันเป็นตัวบังแดดด้านข้างนะคะ เราทำเสริมได้จะมีทั้งแบบเป็นสี่เหลี่ยมเต็มเลยหรือว่าเป็นเว้าอย่างนี้ทรงสวยๆแต่อย่างนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่ซื้อออนิ่งกับเราหรือว่าที่ไม่ได้ซื้อกับเราก็สามารถสั่งเราทำได้ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้า บังแดดด้านข้างกันฝนได้ด้วย
โอเคแล้วก็มาต่อกันที่เต็นท์หลังคานะครับตัวนี้จะเป็นสามเหลี่ยมอลูนะครับ
วันนี้เรามีมารุ่นเดียวนะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมนี่ครับหน้ากระดกนะครับจะเป็นประมาณนี้นะ
มีช่องลมด้วย
โอเค ตัวนี้จะคุมโทนสีดำนะครับบันไดสีดำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะครับ
ป้าขึ้นไปต่อ
ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับที่นอนนะครับความหนาน่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมดูก่อน ที่นอนเนี่ย3 นิ้วนะครับ นุ่มมากนะครับความหนาอยู่ประมาณ3 นิ้วช่องเก็บสัมภาระนะครับด้านข้างมีมาให้เหมือนเดิมแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านบนนะครับ บนหลังคารูนะส่วนช่องระบายอากาศนะครับจะมีด้านหน้านะครับ ด้านข้างสองฝั่ง ด้านหน้าบานใหญ่นะครับ แล้วก็ช่องบนนี่ครับ ด้านบนนะครับ ส่วนไฟ LED ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ปรับสว่างมากสว่างน้อยได้นะครับ เปลี่ยนสีได้3สีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในด้านของเต็นท์ห้องน้ำกันบ้างนะครับ เต็นท์ห้องน้ำของเราก็ไซส์จะอยู่ที่เมตรคูณเมตรนะครับ ความสูงปรับสูงต่ำได้นะครับเอาหาทางเข้าไม่เจอละ
นี่ค่ะ จะมีซิปเข้าทางด้านนี้นะคะ
อันนี้เรายังไม่ได้ยึดสมอนะครับ
ค่ะ เรากางให้ดูเราไม่ได้ นี่ค่ะ เปิดออกมาก็เป็นข้ามน้ำได้ อยู่ไหนล่ะ
อยู่ข้างบน
<laughs> อ๋ออยู่บน นี่ค่ะ ก็คืออาบน้ำได้ อันนี้เอาวางตรงนี้ เวลาเรายึดสมอค่ะ พื้นที่มันก็จะกว้างกว่าแบบนี้นะ เพราะว่าอันนี้ผ้ามันยังไม่ได้โดนยึดสมอ ถ้ายึดสมอมันก็จะกว้างกว่านี้ค่ะ
แล้วก็เต็นท์หลังคา ABS นะครับ ก็ ของเราก็จะเป็นคุมโทนดำเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ จะมีสีดำ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือเทาหลังคาดำ
ยัง เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เต็นท์
ใช่ค่ะ
สำหรับ ABS ขนาด 1.6 นะครับ ตัวนี้พื้นทำมาใหม่นะครับ ปรับใหม่หมดเลย พื้น
วัสดุอย่างดี
บันได วัสดุนะครับ ผ้าปรับทางโรงงานปรับมาใหม่หมด แล้วก็ตัวหลังอ่อนเราก็เหมือนเดิมของเรามาถึงเจนที่ 5 แล้ว นะครับ
ใช่ค่ะ มุ้งข้างนอก
มุ้งอยู่ด้านนอกแล้ว
น้ำหนักเบาลงประมาณ3กิโล
ใช่ครับ 1.2 เนี่ยจะอยู่ที่
45กิโล
45 เอ้ย
42กิโล
42 กิโลนะครับ แล้วก็
1.4 45 กิโล
1.4 45 กิโล และ 1.6 จะอยู่ที่
48 กิโล
48 กิโลนะครับ
แล้วก็สินค้าของเราไม่ได้มีแค่พี่เท่าที่พี่เห็นนะคะ ก็จะมีพวก roll bar อะไรพวกนี้ด้วย roll bar ชุดขาจับ rack อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ส่วนงานซ่อมต่างๆ คือของเราก็รับซ่อมเหมือนกัน รับซีลตะเข็บ รับซ่อมผ้าออนิ่งเสียอันเก่าเสียสามารถเปลี่ยนได้โครงมันยังดีอยู่ก็คือส่งผ้าอันเก่ามาทำใหม่ได้เหมือนกัน นะคะ
โอเคสำหรับการรีวิวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ Lion Camper Thailand ครับ
แคปเปอร์ไทยแลนด์ค่ะ บ๊ายบา
จากกันด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ
ย
ของจูบติ๋มที่ริมบึงนะครับ
เซรั่มปลูกผม Neo Hair หยุดผมร่วงคืนผมหนาได้จริง ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเจ็บตัว ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย เป็นสารสกัดจากสมุนไพร ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง สนใจทักแชทหรือเบอร์โทรตามนี้ได้เลยค่ะ